เปิดราคารถยนต์ อี วี BYD ลดโหดสะเทือนทั่วโลก วงการยานยนต์ต้องจับตามองสำหรับการปรับลดราคามากสุดในรอบ สอง เดือนถึง สาม ครั้ง กับการปรับลดราคารถยนต์ อี วี ที่จำหน่ายในจีน บริษัทแม่ประกาศลดฮวบเหลือไม่ถึง สามแสน ในบางรุ่นและรุ่นย่อยอื่นๆ อีกหลายรุ่นเลยทีเดียว สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับรถยนต์ อี วี นะครับจากค่ายดังนะ BYD นะครับที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะ มีการทุบราคาหรือว่าลดราคานะหลายรุ่นเลยทีเดียวนะสำหรับ BYD บางรุ่นเหลือไม่ถึง สามแสน บาทนะครับ มาดูกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะกับค่ายรถยนต์ค่ายนี้นะว่าทำไมถึงลดราคาเยอะจังนะครับ อย่างรุ่น BYD Seagull นะครับราคาที่จำหน่ายนะเหลือไม่ถึง สามแสน นะเขาเปิดมาที่นะครับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะรุ่นที่จำหน่ายในจีนนะครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นเลยเดี๋ยวไปไล่เรียงกันดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับค่ายรถยนต์ค่ายนี้ นับว่าเป็นรอบที่สามนะภายในระยะเวลาเพียง สอง เดือน BYD เปิดเกมบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง กับการประกาศทุบราคานะรถยนต์ อี วี ครั้งใหญ่นำทัพโดย BYD Seagull นะเหลือไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวนหรือคิดเป็นเงินไทย สองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับรุ่นย่อยยอดนิยมมากกว่า ยี่สิบสอง รุ่นที่จะลดราคาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไป สะท้อนถึงความดุเดือดการแข่งขันตลาดรถยนต์ อี วี ภายในประเทศจีน ซึ่งการลดราคาหรือว่าหันราคาในรอบนี้นะ BYD เขาก็ต้องการยอดนะครับให้ได้นะตามเป้าหมายภายในประเทศนะ ซึ่งที่เขาตั้งไว้ก็คือ ห้าจุดห้า ล้านคันต่อปี แต่ณเวลานี้นะตั้งแต่เดือนมกราถึงเมษาขายได้ หนึ่งจุดสามแปด ล้านคันต่อปี ดังนั้นก็ต้องขายให้ได้ภายในระยะเวลา หนึ่งวันต้องให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน คัน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่า BYD ทำไมถึงต้องลดราคาแล้วก็หันราคาลงมากถึง ยี่สิบสอง รุ่นเลย เดี๋ยววันนี้เอามาฝากแฟนๆนะครับทั้งหมด ห้า รุ่นนะที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ในเดือนมิถุนายนที่เขาประกาศลดราคาลงนะครับ Seagull นะครับขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สองจุดห้า แสนนะครับไม่ถึง สามแสนนะสำหรับรุ่นนี้ Sealion ศูนย์ห้า ดี เอ็ม ไอ นะครับขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน หยวน คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ Dolphin นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยนะครับไม่ถึง สี่แสน นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วน Seal ศูนย์เจ็ด ดี เอ็ม นะครับขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อย หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ สี่แส หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ หลายๆรุ่นนะที่มีการลดราคาลงนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยนะครับสำหรับ BYD ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่มีการหันราคาลงค่อนข้างที่จะบ่อยนะ ระยะเวลาเพียง สอง เดือนนะครับ ตัดราคาหรือว่าทุบราคาลงมากถึง สาม ครั้งแล้ว และครั้งนี้ถือว่าเป็นการลดลงมากที่สุดเลยนะ รุ่นละ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ ส่วนที่ไทยก็ต้องรอดูนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการลดราคาลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันหรือว่าเป็นการทำตลาดค่อนข้างที่จะดูเดือด ในส่วนของราคา BYD ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายรถยนต์นะที่ต้องการเร่งยอดนะครับให้ทันเป้าหมาย ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนที่เขาทำในส่วนของการตัดราคาหรือว่าหันราคา อี วี เดียวกันเองนะเพื่อที่จะเร่งยอดนะในการขายให้มากที่สุดนะภายในแต่ละเดือนแต่ละปีของเขานะครับ ซึ่งก็มาตั้งโรงงานที่ไทยนะที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายนะที่เข้ามาทำตลาดในไทยสำหรับค่ายรถยนต์จีน แต่ไทยจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามนะครับ แฟนๆที่ใช้รถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับ มีความเห็นยังไงนะ กับการลดราคาลงในครั้งนี้นะครับ ส่วนที่ไทยจะเป็นยังไงนะ ในช่วงครึ่งปีหลังก็ต้องรอติดตามนะครับ แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการลดราคาครั้งนี้ แล้วก็การใช้งานศูนย์บริการต่างๆของค่ายรถยนต์ค่ายนี้หรือว่าค่ายรถยนต์ อี วี เป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับ ใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ